สวัสดีค่ะทุกคน พบกับที่ดินสวยนครนายกบายแต้วกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้แต้วมีที่ดินวิวเขาสวยๆวิวเขาชัดๆมาแนะนำค่ะ อยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด 424 ตารางวาค่ะ หรือ 1 ไร่ 24 ตารางวาค่ะ ถมแล้วน้ำพร้อมไฟฟ้าพร้อมค่ะ เจ้าของขายยกแปลงในราคา 3,180,000 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะได้ที่ดินเพื่อทำบ้านสวน แปลงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ลูกค้าจะได้พบกับธรรมชาติ 100% เลยนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็จะเจอกับวิวทุ่งนา วิวเขาและสายหมอกล้อมรอบเลยค่ะ ถนนการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นถนนสาธารณะนะคะ จนถึงแปลงที่ดินเลย และเป็นถนนลาดยางเกือบถึงแปลงที่ดินเลยนะคะทุกคน เพียงแค่ 80 เมตรเท่านั้นค่ะ ที่เลี้ยวเข้าซอยจากถนนลาดยางไปนะคะ เป็นถนนลูกรังค่ะ 80 เมตรนะคะ ถึงแปลงที่ดินค่ะ ถนนมีความกว้างประมาณ 4 เมตร 5 เมตร เป็นบางช่วงนะคะทุกคน เอาจริงๆ ถนนก็ไม่ได้กว้างขนาด 8 เมตร 10 เมตรค่ะ แต่ว่าเป็นถนนที่ใช้กันในหมู่บ้านนะคะ รถวิ่งไม่เยอะค่ะ และที่สำคัญถนนดีมากๆ เพราะว่าเป็นถนนลาดยางเกือบทั้งสายเลยนะคะ การขับรถเดินทางเข้าออกสวนทางกันได้ค่ะทุกคน เพราะว่ามีหลายทางเราสามารถหลบกันได้นะคะแต้วมองว่าที่ดินแปลงนี้ถึงแม้ว่าถนนทางเข้าจะไม่กว้าง 8 เมตร 10 เมตร แต่ว่าเราได้ถนนลาดยางนะคะทุกคน ไม่ใช่ถนนหิน ไม่ใช่ถนนดินนะคะ ที่เวลาฝนตกก็เละเป็นหลุมเป็นบ่อ แบบนั้นเดินทางเข้าออกลำบากค่ะ แต่ว่าเราได้ถนนลาดยางเกือบถึงแปลงที่ดินเลยนะคะทุกคนที่ดินและบ้านแต่ละแปลงนะคะ ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปค่ะ แล้วแต่ความชอบความพอใจของเจ้าของใหม่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงแปลงที่ดินกันแล้วค่ะ เลี้ยวเข้ามาจากถนนลาดยางนะคะ เป็นถนนดินประมาณ 80 เมตรเท่านั้นค่ะ ก็ถึงแปลงที่ดินแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมดนะคะ 424 ตารางวา หรือ 1 ไร่ 24 ตารางวาค่ะ เจ้าของขายยกแปลงในราคา 3,180,000 บาทค่ะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้แปลงที่เล็กลงนะคะ ก็คือ 324 ตารางวาค่ะ ราคาเจ้าของขายในราคา 2,430,000 บาทค่ะ สำหรับที่ดิน 324 ตารางวานะคะ หรือว่าเราอยากซื้อยกแปลงเลยก็ได้ค่ะ 424 ตารางวา หรือ 1 ไร่ 24 ตารางวานะคะ ในราคา 3,180,000 บาทค่ะ โฉนดพร้อมโอนทุกแบบนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อ 424 ตารางวา หรือ 324 ตารางวา พร้อมโอนนะคะโฉนดคุดแดงค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ ลูกค้าจะได้พบกับธรรมชาติ 100% เลยค่ะ วิวเขา วิวทุ่งนาชัดๆเลยนะคะทุกคน ที่ดินเจ้าของได้ถมไว้แล้วนะคะทุกคน น้ำพร้อม ไฟฟ้าพร้อม อินเทอร์เน็ตพร้อมค่ะทุกคน ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะ เดินทางจากกรุงเทพนิดเดียวเองค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ห่างจากรังสิตฟิวเจอร์ประมาณ 86 กิโลเมตรค่ะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากๆ ใกล้คาเฟ่นะคะ ห่างจากคาเฟ่ภูตะลึง อ่างเก็บน้ำห้วยปลือนะคะ ประมาณ 3-4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากตัวเมืองโรงพยาบาลนครนายก แมคโครโลตัสนะคะ ประมาณ 10-12 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาลิกานางรองน้ำตกวังตะไคร้นะคะ ประมาณ 15-20 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะ ที่ดินสวยมากๆ วิวเขาวิวทุ่งนา วิวเขาล้อมรอบเลยค่ะ โทรนัดแต้วได้เลยที่เบอร์ 0847793287 ค่ะ เพิ่มเติมท้ายคลิปอีกเรื่องหนึ่งค่ะทุกคนว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ น้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ รับรองจากพี่เจ้าของเลยนะคะ เพราะว่าพี่เจ้าของอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่มานานมากแล้วด้วยค่ะ รับรองว่าน้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ